ใจไม่พร้อมเลย ไม่ใช่มันเยอะแยะไปหมดเลยอะอันนี้อันนี้อันนี้ ใส่เขาไง
ให้ป๊าป๊าดูนะ แซนบัว นอร์มอน น้องอลินแต่น้องอลินหันมามองแม่ คือน้องอะชอบ แต่พี่กลัวเพราะมันต้องกินหนูอาทิตย์ละครั้งใช่ไหม ชอบไหม ลีน่าชอบไหม ชอบ
เลี้ยงเอาใจใส่กว่าธรรมดาหน่อย แช่น้ำลอกคราบอะไรอย่างเงี้ยพี่เราต้องช่วยลอกคราบด้วย
หนักไหม หนักไหมคะ ไม่ต้องหันมาหาแม่
อันนี้ผม
ชอบตัวไหน แต่แม่ไม่กล้าจับ แม่ไม่กล้าจับ แม่ไม่กล้าจับ
ไม่ค่อยสนใจเลี้ยง
น้องชอบงูค่ะ แต่ว่าแม่ไม่ชอบค่ะ แม่ไม่ชอบ เลี้ยงจริงอะ แล้วถ้าแม่ไม่จับอะ แล้วถ้าแม่ไม่จับอะ มันอือหนูต้องเก็บอือเองนะ ถ้ามันอือหนูต้องเก็บอือมันเองเพราะแม่ไม่เก็บให้ เข้าใจเปล่า เอาไปให้พี่เขาไม่ต้องมาให้แม่